ย้อนกลับไปในปี 2012 เลสเตอร์ซิตี้กำลังจะเซ็นสัญญากับนักเตะคนหนึ่งจากนอกลีกด้วยค่าตัว 1 ล้านปอนด์ ราคาแสนแพงสำหรับนักเตะที่ไม่เคยสัมผัสลีกสูงสุด คุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ถึงกับค้านดีลนี้ ผมไม่อยากได้เขามาร่วมทีม แต่แมวมองและโค้ชต่างยืนยันเขาจึงยอมเสี่ยง วันที่เซ็นสัญญาเด็กหนุ่มคนนั้นเดินเข้ามาหา ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เปลี่ยนชีวิตผม เงิน 1 ล้านปอนด์เปลี่ยนเขาจากนักเตะนอกลีกเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ก็พาเขาเข้าสู่วังวนของชื่อเสียงและอบายมุขเขาดื่มทุกวัน เขามาฝึกซ้อมทั้งที่ยังมึนเมา ทีมงานเริ่มถอดใจแต่สโมสรเลือกให้โอกาส คุณอัยวัฒน์เดินเข้าไปหาเขาด้วยตัวเอง
นายอยากจบชีวิตตัวเองแบบนี้หรอ นายอยากให้สัญญาหมดไปแล้วจบที่นี่เลยไหม ผมไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไง ผมไม่เคยมีเงินมากขนาดนี้มาก่อนนายต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าความฝันของนายคืออะไร
งั้น คืนนั้นเขาคิดทั้งคืนเช้าวันรุ่งขึ้นเขากลับมาพร้อมกับบางอย่างในใจ เขาเริ่มฝึกซ้อมอย่างหนักกว่าเดิม เริ่มฟิตหุ่นเริ่มพิสูจน์ตัวเอง จากเด็กนอกลีกที่เคยถูกตั้งคำถามเขากลายเป็นตำนานแห่งเลสเตอร์ซิตี้ พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก พาทีมสู่เวทียุโรป วันนี้ผ่านไป 12 ปีเขาไม่เคยคิดทิ้งสโมสรแห่งนี้เลย